กราบเจริญสุขสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ป้องกกป้องกลางป้องปลายสู่คู่สู่คนครับผม ทางไกลทางไกลทางใต้ทางเหนือทางทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป อเมริกา <laughs> มื้อนี้มาหาลูกชายครับ ดอกแก้วใจดี แต่ว่าอยู่ไสบุนี่ นำหากันเห็นแต่เฮือน คนอยู่บ่อยู่บ่บุ เห็นแต่เกิบ แก้วเอ้ยแก้ว อยู่ทางใด เฮ้อ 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 <laughs> ปัดโธ่ อัน เฮ็ดอีหลี เฮ็ดอีหลีลูกนี่
อีหลีนี่แหละ
อีหลีติ ป้าด เดี๋ยว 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 ถามกันสิไปลักข้าวแม่เฒ่าไปขายติ
เพิ่นมาซื้อข้าวปลูก
เพิ่นมาซื้อหรือมึงลักไปขาย
เพิ่นสิมาซื้อข้าวปลูก
เพิ่นสิมาซื้อ โอ้ อันนี้แนวข้าวปลูก
เพิ่นมาขอซื้อ
เพิ่นมาขอซื้อ
ครับ
เลยแบ่งปัน
แบ่งปัน
บ่แม่นลอยสอบข้าวแม่เฒ่าไปตั๊ว
แม่นลอยอะ บ่ได้ไปน้อยๆ ถ้ามีไปหลายคนนี่
อันนี้ก็แม่น
แม่น
อย่าบอกเด้อว่าแบกผู้เดียวเนี่ย
แบกผู้เดียว
โอ้ ปาดโธ่ พี่น้อง บ่เป็นธรรมดาพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่า <laughs> พูดนำไปพี่น้อง พูดนะครับ พูดนะครับแม่นะครับ อันนั้นคือแม่ของเมียเพิ่นนะครับ พี่น้อง ยายของลูกชายเพิ่น เอ้ย พูดอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว <laughs> เออ แน่นอนตัวนี้นะ เอ้ย ทรงพลัง ทรงพลัง จักสอบลูก จักสอบนี่
อันนี้ห้าสอบ
ห้าสอบ
10 ปิ๊บครับ
อันนี้ข้าวนาปีหรือข้าวนาปัง
นาปี
ข้าวนาปี
นาปีข้าวเหนียว
โอ้ ข้าวเหนียว
อันนั้นเจ้า
กข หยัง
กข เดา
เฮ้ย โอ้ย เขามีแต่ กข 6 กับ กข 9 เพิ่ง กข เดามัน
พันธุ์ใหม่
บ่ เดี๋ยว เอาเขามาแล้ว บัดนี้ถ้าเพิ่นมารับเอา ไม่หยังมัน หัวเชื้อ สิเอาหัวเชื้อไปหยัง
สิไปอัน ฟื้นฟูถ่ายเลือด
ถ่ายเลือดใส
นั่นเด้
ใส
นั่นเด้ ถ่ายเลือดนะ
โอ้ เนี่ย
เลือดจางแล้ว
เอา มันมีเลือดอยู่ติลูก
เอาน้ำมันเครื่อง
โอ้ย น้ำมันเครื่องกับว่าน้ำมันเครื่องเนาะ
อันนี้น้ำยาหม้อน้ำครับ
โอ้ ใส่น้ำยา เอ้า ฝนพระพิรุณคือส่งลงเม็ดลูก
มันยังพระพิรุณเนี่ย
ฝนนั่นล่ะ
โอ้
อยู่ หืออยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนติ นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้นะครับ โอ้ มาท่มพอดีพี่น้อง ดอกแก้วใจดีครับ กำลังหลังจากแบกสอบข้าวแนวข้าวปลูกแล้ว ก็สิมาทำการถ่ายเลือดให้คูโบต้านะครับ เพื่อนคู่ชีพ โอ้ พระพิรุณกะลิ่นแล้วบ่น้อเนาะ เอ้า ฝนตกมันเฮ็ดได้อยู่บ่ลูก
ได้ครับ
ครับ เบิ่งวิธีการ เอา บ่ได้ใส่กุญแจติ ใส่มือเลยติ ฮะ
บ่ห้าม ห้ามขันแน่น
โอ้ ขันแน่นบ่ได้
บ่ได้
เป็นหยังคือขันแน่นบ่ได้
ยามออกมันออกยาก
<laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะ เบิ่งไกลๆ พี่น้อง เพิ่นสิว่าตั๋วกันนะครับ
รุ่นนี้รุ่นไล่ข้ามนะครับ
ฮะ
รุ่นไล่ข้ามเลย
รุ่นไล่ข้ามตั๋วกัน บ่ว่าแต่ไล่ข้ามแล้ว ไล่กาจ๋าพร้อมพุ่นแล้วนี่พี่น้อง โอ้ย จักปีแล้วบุคูโบต้าคันนี้นะครับ ใส่งาน
มือสามแล้วครับ
มือสาม
ครับ
ยังใส่งานได้ปกติ
ได้ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อ การดูแลเนาะ
ครับผม
นะครับผมนี่พี่น้อง วิธีการนะครับ ช่างแก้ว
น็อตเหลือ
น็อตเหลือ <laughs>
เอาของเพิ่นน็อตพอดี อันน็อตเหลือครับ
ช่างแก้วน็อตเหลือ
ครับผม
แสดงว่าม้างออกแล้ว ขันน็อตนี่น็อตเหลือตลอด
จักไปเถอะ
โอ้ย เงินหลาย โอ้ย นะครับ นี่คือขั้นตอนเฮา หลังจากเฮาเปิด เอ้า มันเปิดออกหม่องนี่ติ น้ำมันเครื่องลูก
เปิดนี่ เปิด
บ่ได้เปิดออกใต้ท้องคือรถใหญ่ติ
บ่ครับ
เออ เปิดออกนี่
ไอ้ออกนี่
เปิดยามใดก็เปิดออกหม่องนี้แม่นบ่
เปิดออกหม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้
โอ้ นะครับผม เอ้ย
รอแป๊บนึงครับ
รอแป๊บนึง แป๊บยาวหรือแป๊บสั้น
แป๊บสั้นครับ
เอาแป๊บสั้นเนาะ เออ นะครับผมพี่น้อง นี่เป็นอีกหนึ่งความสามารถครับของลูกชายใหญ่โจนะครับ ดอกแก้วใจดี พี่ชายดอกมอดใจดีนะครับ
กุญแจรถไถนะครับ
ฮะ อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
กุญแจรถไถ
กุญแจไว้ถ้าขันน็อตบ่
บ่ หมุนรถไถนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ <laughs> มือหมุน
เนี่ยก็กุญแจ
เว้ย มือหมุนก็บ่ว่ามือหมุนเนาะ เออ เอา อันนั้นมันหยังคือได้ตอกปอกๆ
ไอ้ยามเติมครับ
โอ้ ยามเติม เติมใส่หั่น
แม่นครับ
เอา คือบ่เติมใส่หม่องเปิดเทออก
บ่ว่ากับเบิ่งหูมันเนี่ยเนาะ บ่น่ะเจ้านาย
โอ้ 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 มันหูน้อย มันหูน้อย
หูน้อย
มันเข้าบ่หลม
ครับบ่หลม
เอ้ย ใหญ่แฮงเนาะเจ้าของเนาะ แต่อ่อนซ้อน มันเฉลี่ยรถคูโบต้านี่ ใส่น้ำมันเครื่องประมาณจักลิตรลูก ช่าง เออ โอ้ เดี๋ยว ขอโทษ ขอโทษ ขออภัย ต้องเอิ้นว่านายช่างเนาะ ท่านนายช่างครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับผม รถคูโบต้านี่เขาใส่น้ำมันเครื่องจักลิตรครับ ท่านนายช่างครับ ดอกแก้วน็อตเหลือครับ
แบ่งเป็นเครื่องครับ
ฮะ แล้วก็
3 ลิตรแบ่งเครื่อง
3 ลิตรแบ่งเครื่อง
ครับ
ใส่ในเครื่องคูโบต้า
ใส่เครื่องหนึ่งแล้วก็ใส่โตท่อไอดีเครื่องหนึ่งครับ
โอ้ หมายถึงว่าบ่ได้เทใส่หม่องเดียวเบิด
แม่นครับ
เอาไปเทใส่ท่อไอดีนำอีกพร้อม
ครับ
ใส่เพื่อหยังครับ ใส่ท่อไอดีครับนายช่างครับ
นี่ครับ กันขี้ฝุ่นครับ
โอ้
กันขี้ฝุ่น
อันนี้ กันขี้ อันนี้คือเขาเอิ้นท่อไอดี
ครับผม
โอ้ อันนี้ท่อไอดี
แป๊บนึงครับ แป๊บนึง ต้องสับประทุน
นะครับ ท่อไอดี โอ้ นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ จากนายช่างใหญ่นะครับ ช่างแก้วน็อตเหลือนะครับผม เมื่อดูแลบำรุงรักษาเครื่องไถนาคูโบต้านะครับ เครื่องไถนาคูโบต้า ดอกแก้วใจดีนะครับผม ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปเอาสับปะโทนขึ้นมาสั่นว่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้นะครับ พระพิรุณกำลังลงเม็ด เออ ฮะ ขาขาด คือบ่ไปต่อ
ขาจ่องบ่มี
เอามันไปใส่ขาจ่องมัน ขามัน
ขาหา
เออ ส่ำนั้นก็อยู่อยู่ดอกลูก บ่แห้งดอก โอ้ โอ้ โอ้
มันบ่ออกเนี่ย ต้องเฮ็ดแบบนี้ตัว
อันซุมื้อนี่ อันเฮ็ดจังซี่เป็นประจำบ่ครับ นายช่างครับ
เฮ็ดบางมื้อครับ
โอ้ย อยากมีภาพสโลว์โมชั่นเนี่ยว่างั้น
ดูบ่ได้ หัวสิแตก
ไคแน่แต่บ่ทับเล็บ โอ้ย กำลังย่องอย่างดีนายช่างใหญ่
อดหลับอดนอนเมื่อคืนนี่แหละครับ พาไปเที่ยวทางไหนบ่
มื้อคืนไปลอยทางไหนคืออดหลับอดนอน
โอ้ เพิ่นพาไปหาอยู่หากิน
อ๋อ ไปหาอยากหากิน
หาอยู่หากิน
นั่นละ อันเดียวกันนั่นละ โอ้ เฮาต้องแข้งลงสิ เพื่อว่า เป็นหยังคือเฮาได้แข้งลงสิ คือได้เงื้องหางขึ้นจั่งซั้น
น้ำมันมันค้างครับ
โอ้ มันค้างคืนหรือชั่วคราว
ชั่วคราว
โอ้ เท่าไหร่
โอ้ย แม่นรีสอร์ท
โอ้ย เอาเว้าปานมีประสบการณ์หลายแต่บุ้ยเนาะ
ที่นี่ตกหรอกเขาเหงาเว้ย
เอากะสอดตัวเนาะ คนบ่ฮู้จักแหม กะผู้บ่ กะอาศัยถามนำท่านผู้รู้ตัวเนาะ เจ้าของเป็นนายช่างเนาะนะครับ ฝีมือ
โอ้ย ช่างก็ช่างรถเหลือหรอก
บ่แม่นฝีมือนี่ บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง ฝีมือนี่
ฝีมือครับ
ฝีมือนี่ได้ใส่หมอผ่าออกครับผม
โอ้ อันนั้นผ่าขาหักตัวนั้นน่ะ
เบิ่งวิธีการถอดกล่องไอดี อันนี้เขาเอิ้นกล่องไอดีเนาะลุงเนาะ
แม่นครับ
ใส่ไอเสียบัดนี้
เสียพี่ครับ
โอ้ อันนั้น อันท่อทรงงกเอิ้นไอเสีย
ไอเสีย
โอ้
แล้วก็มีท่ออีแฉบัดนี้
ท่ออีแฉ ท่ออีแฉมาใส่อีก ครับ เบิ่งวิธีการถอดกล่องไอดี ไผละคันนะ
ครับ เราก็มาขันไข่มื้อนี้แหละครับ
นะครับ เป็นการซ่อมบำรุงนะครับ ดูแลเบื้องต้น อุปกรณ์การใช้งาน อุปกรณ์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เฮาบำรุงน้ำมันขอก น้ำมันเครื่อง น้ำมันขอกมีบ่
บ่มี มีแต่น้ำมันไขข้อตัวนั้น โอ้ ดูเข้าตัวนั้น
หลังจากบำรุงน้ำมัน โอ้ อันนี้คือเขาเอิ้น อันนี้บอกเขาเอิ้นหม้อกรองไอดี
อันนี้คือท่อดังมันครับ ท่อหายใจครับ
โอ้ คันแม่นคนนี่แม่นฮูดัง
ครับผม
โอ้ เอาแสดงว่าเครื่องยนต์นี่ก็ลอกเลียนแบบของมนุษย์เฮานี่ตัวครับว่าซั่น เออ มีฮูดัง
เครื่องในอยู่พี่ครับ เครื่องใน
เครื่องในอยู่ทางในพุ้น
ครับผม
ตับไตไส้พุง
แม่นครับ
อ๋อ ครับผม มาเบิ่งวิธีการขั้นตอนนะครับ สำหรับนายช่างใหญ่นะครับ ช่างดอกแก้วน็อตเหลือนี่ อาจสิเฮ็ดบ่คือช่างอื่นนะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่บ่สมควรลอกเลียนแบบนะครับ บ่สมควรเอาตัวอย่าง เอาปาดมันคือว่าท่อไอดีมันคือดำแท้
เอาน้ำมันเครื่องลงนี่อากาศ
โอ้
ขี้ฝุ่นครับผม
ขี้ฝุ่นเขาเนี่ย
ขี้
เฮาก็ต้องทำความสะอาด เออ น็อตตัวใดสิเหลือเนาะ มื้อนี้เนาะ กูมาคิดยากอยู่เนาะ เนาะ
เจ้าปากเจ้าปาก
พ่อของเมียสิบ่ให้บ่เนาะ เนาะ
เอาล่ะ
ตอนนี้คือเท หลังจากเทของเก่าออกก็สิเติมของใหม่ลงเนาะ
ครับ
นะครับ ของเก่าไปใหม่มาแม่นบ่ เออ นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
อันนี้บ่ได้ขาด
อันแห้งบ่ได้อีกมันสิขาด
ขาดมันก็ยากอยู่
ฮอดขั้นตอนได้แล้วบัดนี้พี่น้อง เอา พี่น้องเบิ่งหลายๆ มุม
เอาครับบัดนี้
หมุนน็อตเข้า
ครับ
โอ้ มันออกเบิดแล้วบ่น้ำมัน
เบิดแล้วครับ
ออกเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้
แล้วก็ยังเติมน้ำมันเครื่อง ก็เติมหม้อน้ำ
ครับ
เช็คหม้อน้ำ
เช็คหม้อน้ำ มันสิติดได้บ่น้อเนาะ เบิ่งสภาพแล้วมันบ่เป็นตาติดได้แต่พี่น้อง อ่ะ
รับประกันครับ รับประกัน
มาลุ้นกันนะครับ นำช่างแก้วน็อตเหลือนะครับ ว่าสิติดได้บ่ เอาเป็นหยังจังว่าเอามาพร้อมเทื่อเดียวก็ตอนนี้ มาย่างดูเถอะตอนนี้ โอ้ เอฟซี ซีเอฟ ซีเอฟมาถาม หวัดดีครับ ฮะ ถามวางได้ก็ว่าหั่น บ่ถามว่ายังไดก็ว่าหั่น ถามพ่อวางได้ก็ลูก เอาก็บ่ทันดังแล้ว มื้อนี้บ่ทันได้นึ่งข้าวลูก
โอ้ย นึ่งแล้วแล้ว
เด็กน้อยว่า เด็กน้อยว่าตีผู้เฒ่าเอาบุญซะเนาะ ว่าซั่น <laughs> แม่นละล่ะเอ้ย เออ พ่อนี่ละ อยู่ในติ๊กต็อกกับพ่อนี่ละ อ้ายน้อยๆ สองอ้ายนี่ละล่ะ
โอ้ย อย่าว่าน้อยหรอก
เอาน้อยตัวนี้แม่ บ่ใหญ่จักเทื่อได้แล้วนี่แม่ พ่อใหญ่โจศักดิ์ลูก พ่อใหญ่โจศักดิ์ เบิ่งรถเพิ่นเด้อลูกเด้อ อย่าไปตำรถเพิ่นเด้อลูกเด้อ นะครับ เบิ่งวิธีการนะครับ ช่างดอกแก้วน็อตเหลือนะครับ อู่ซ่อม ซ่อมทุกอย่างนะครับ ซ่อมทุกอย่างที่เพที่ฮ้างนะครับ บ่ฮ้างก็ซ่อมครับ หาลางเทื่อพี่น้อง
นี่หยัง
ก็เป็นต้นว่าเครื่องเสียงขณะของดีๆ อยู่นี่แหละ เออ ซ่อมฮ้างกับมือครับ <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ เอฟซีมาอีกแล้วพี่น้อง เอฟซี เอฟซีพ่อใหญ่โจ สวัสดีครับ เออ แน่นอนเว้ย อันนี้คือนะครับ ทีมงานของดอกแก้วใจดีนะครับ เบิ่งวิธีการเทน้ำมันเครื่อง เอาแบบบ่ใส่กล้วยเลยติ
บ่ครับ
ปาดคือตวงแน่นอนแท้วะ บอกบอกบอก เฮาสิฮู้ได้จังใดว่ามันพอดีบาดนี้
นี่ดิ
โอ้ เบิ่งจากขีด เบิ่งจากระดับจากกระติก
นี่นะ
โอ้ ว่ามันเอาหักไม้ยังเบิ่งเนี่ยท่อนั่น
โอ้ย โบราณโพด
เออ บอกบอกบอก โอ้ เสียงน้ำมันเครื่องคือดังแฮงเลย
พอดี
โอ้ ครับ เอฟซี เอา เดี๋ยว เฮ็ดใส่บัดนี่ นี่ดิ เทท่อไอดีตินี่
ครับผม
เออ เทท่อไอดี เท่ได้ดี ฮะ
นคร
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ครับ น้องตุ่มครับ ผมเองครับ
เออ โอ้ เอฟซีดอกแก้วหลายครับผมพี่น้อง เออ เทน้ำมันเครื่องใส่ท่อไอดีเรียบร้อยนะครับ
น็อตบ่เห็น
นั่น อย่ารักษา อย่ารักษาฉายาเจ้าของปานนั้น คุณภาพ ช่างแก้วน็อตเหลือ ซ่อมทุกอย่างที่ดีให้พังได้ภายในพริบตา เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปกรณ์การเกษตร ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ช่างแก้วก็สามารถซ่อมให้พังได้ใน 1 นาที
มีน็อตเหลือน็อตสี่ตัวครับ
ไว้ใจได้ครับ ฝีมือพี่น้อง ถึงน็อตสิเหลือแต่ก็ใช้งานได้ครับ หาลังเทื่อ
โอ้ย เอาละ
<laughs> เอาไก่โฆษณานี้ มีลูกไส้เป็นช่างเนาะ เรียบร้อยไปป่ะเนี่ยตัวนี้
แล้วครับ ยังหม้อน้ำครับ
ยังหม้อน้ำ กองหางขึ้นไป
บ่ครับ
ซ้ำพังเอฟซีเฮาอยู่ เฮาสิได้ขอความร่วมมือนะ
บ่กองครับ
ติดเอาอยู่ในท่านี้เลยติ
แม่นครับ
เออ ใส่ท่ายากแท้ ไม่ยังหั่น โกโดออกมานั่น
บล็อกครับ
บล็อกผู้ใด
บล็อกคันน็อต
โอ้ บล็อกคันน็อต โอ้ ใส่บล็อก
น็อตคันบล็อก
เอาโฮมออกนี่ลูก เอาโฮมออกนี่ มันฝนเซาแล้ว เออ ให้ความร่วมมือได้ไหม เอฟซีไหม เออ
อันนี้ช่องหยังครับ
ช่องโจศักดิ์ใจดีออฟฟิเชียล ลาเข้าไปกดติดตามเด้อ เอฟซี เอฟซีพันธุ์แท้ ช่องพิมพ์ว่าโจศักดิ์ใจดี พิมพ์ภาษาไทย โจศักดิ์ใจดีออฟฟิเชียล ออฟฟิเชียลนี่ภาษาอังกฤษ พิมพ์ว่าโจศักดิ์ใจดี มันก็ขึ้นมาแล้วช่องเฮา กดติดตาม
ภาษาอังกฤษบ่ออกไง
ฮะ พิมพ์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก เอาปากว่าเอา
บอกใหม่นะครับ
โจศักดิ์ใจดี
พิมพ์จำนี้ได้ป่ะครับ
ได้ครับ มันสิขึ้นเลยครับ
เขาสิตีเอาเด้ คู่เขาเด้อ
อ่ะ บ่ได้ขู่ เว้าอ่อนน้อมอยู่
เขาสิลุมเขาเด้อ มาซอย
<laughs> เออ
เนี่ย
พุ่นไปอยู่พุ่น ไปอยู่นำไอ้แก้วพุ่น อันท่านอยากออกกล้องไปเบิ่งวิธีมัน ไปทางพุ่น เออ
เท่รถดำเด้
เออ นั่นละ อันนี้ช่างรถดำสิ
อันนั้นช่างรถดำ
อันนี้ช่างรถดำ เอาละครับ ช่างรถดำเจอกับช่างรถไถครับพุ่นน่ะ
เอาดินแจ็ครถบอกคุณแกว่าให้เลย
เออเนี่ย
เออนั่น
โอ้ย มันไป มันปิ้งอยู่นะครับ
อันซื้อวางใดลูก รายงานตัวไอ้เสื้อแดงนี่
สแตมป์ครับ
สแตมป์อยู่บ้านใดลูก บ้านใด
โคกทานครครับ
บ้านโคกทานคร ไอ้นี่เด้
สวัสดีครับ ผมชื่อกาฟิวนะครับ
กาฟิว
นครคือกันครับ
โคกทานคร ไอ้นี่เด้
สวัสดีครับ ผมชื่อสถานครับ อยู่บ้านโคกทาครับ
เออ อันนี้เจ้าของรถมิตซูบิชิ ไอ้นี่เด้
เท่ครับ อยู่บ้านหนองตูมครับ
โอ้ คนเท่ เอ้ย จบแบบเท่ๆ ป่ะ
เท่ๆ ครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยว ไม่ยังนี่ เขียวๆ นี่ ฮะ
คนมีน้ำยาได้เนี่ย
คนโอ้
น้ำยา
แสดงว่ากินขนมจีนเป็นประจำ
บ่น้ำยาบ่น้ำ
แหม
โอ้มันคือต้องได้ใส่น้ำยา
บ่อยมันห่อนครับ
เอาขนมจีนไหมมันพร้อมบ่
บ่อยคนละอย่าง
เอาว่าน้ำยาเนาะก็ต้องใส่มีขนมจีน
น้ำยาล้อเย็น
อันนี้ลง YouTube ที่หลังเลย
ครับลงมือนี่แหละครับ เดี๋ยวไทยทำเสียนห้องก็ลงเลยบุ้ยมาคือพ่ออันน้ำแข็งแถวบ้านนี้ไหม มีน้ำแข็งเนาะใส่แก้วนะลูกเนาะ
น้ำเขียว
ใส่เบิดขวดเลยบ่นี่
บ่ครับ
โอ้จ้วงไว้ถ้าใส่บรรลุนตินี่เจ้าของสีไว้ได้กิน
บ่อยไว้คันนึงอีกครับอยู่หน้าครับ
โอ้ผสม
โอ้ยอย่างนั้นมือตาบ่ขึ้นละ
ใส่ทำเนี่ยใส่น้ำธรรมดาบ่บัดนี่
ใช่ครับ
ใส่น้ำธรรมดาอีก ไปอีกแล้ว นายสร้างบ่เตียพร้อมเอาแล้วแต่สิไปขึ้นว่าไปใส่ได้ก็ไปรถเนาะโอ้ย จะมันเฮ็ดให้อันบักกันให้ท่านอิจฉาเนาะ
ทางรัฐครับ
เอา ไปสู่หมองสู่บอนที่ไปได้พี่น้อง
ถ้าเฮ็ดอันบังคับขึ้นมาเนี่ย
โอ้มันก็เอาคือใส่ระบบสายยางเลยติ มันสิบ่พุ่งเบิดติ
ตามแปด
อ๋อ ไปปิดก๊อกน้ำไหมลูกไอ้กาฟิว ใส่เกาะกาฟิวนี่ดิไอ้นี่กาฟิวไอ้นั่นยังเกาะ
แซม
เออสแตม
เซนทันอันนี้เท่พวกข้า
สแตมขอบคุณความร่วมมือจากสแตม ปิดฝาเรียบร้อย มาลุ้นกันบัดนี้ไปยืนเข้าแถว ยืนเข้าแถวเลี้ยงหนากระดานยืนหนาเครื่อง ยืนเข้าแถวหันหน้ามาทางเครื่องบัดนี้ หูจักว่าเป็นหยังจังให้ยืนอยู่หน้าเครื่อง หูจักว่า ฮะ รู้เหตุผลว่าเป็นหยังพอโจเครื่องยืนอยู่หน้าเครื่อง
โฆษณา
เสียงอีตาแต๊ดยันมาทุกวันครับ
บ่แม่นสาเหตุที่ยืนอยู่หน้าเครื่องคือตอนนี้สร้างแก้วสิติดเครื่องห้ามือหมุนเด่นไปมันเสียงสิถือสูนะ <laughs> มันจังสิบ่เด่นไปถือผู้อื่นนั่นนะ <laughs> อย่าหนีพอเบาเรียนเบิ่งวิธีการติดเครื่องพี่น้องเอากำลังเอาใจซอย ว้าวคันเร่งบ่ดึงไว้พุ่นไปอันกับไปดึงคันเร่งไว้กับฟิว
ได้แล้วได้แล้ว
นะครับ
ใช่
อันซ้อมนะครับว่าหันเป็นการซ้อม เอาใจซอยดอกแก้วพี่น้อง
แม่
เอาอย่าซ้อมดูหลาย พี่น้องเพิ่นถาเบิ่ง
ว่าขายว่าไงยัง
โอ้ยเพิ่น
ขายบ่ได้ไหม
ฮะ
เอาตายเฉย
โอ้ยเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ
ๆแต่เมื่อยจะพอ
บ่เร่งคันเร่งได้ไหมล่ะโชกโชกโชก
ขึ้นไปยัง
เอากาฟิวขึ้นไปยังบัดนี่
เป็นลิงครับ
ซื้อคือแมวเลยว่าพ่อยังปีนไปคือแมวเนาะ
เอเลี่ยนไหมครับ
อ่ะรอบนี้นะครับ ขายหน้าขายตาพอบ่เนาะลูกไส้อย่าขายหน้าขายตาพอเด้อ อุ้ยกองเชียร์
โอ้ย
ที่ไถบ่เป็น
แห้งถึงบ่สิมุมสั่งเทบ่
แห้งบ่ถึงดอกครับ
บิด คนบ่บิดคันเร่งมั้ง
บิดแล้ว คือเอา
ฮะ
บิดแล้ว
เอาสั่งเทดู สั่งเทดู เอาสั่งเทดู เอาแล้วบ่ติดอีหลีติเลย ฮะ เอามาเซาจังได๋เดี๋ยวนี้แหม โอ้ย บ่ทันได้ติดอยู่พี่น้อง <laughs> เอานะครับ FC รุ่นอยู่พุ่นนะครับ พุ่นนะ FC รุ่นอยู่พุ่นนะ เอ้ย ขอบคุณลูกๆ FC ทุกคนทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องเด้อลูกเด้อ
ครับ
โจศักดิ์ใจดี Official เด้อ
ครับ
พิมพ์ภาษาไทยว่าโจศักดิ์ใจดี มันก็สิเด้งปั๊บขึ้นมาโลดนะครับ เอาพี่น้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับการซ่อมบำรุงรถไถนาคูโบต้า ของลูกชายดอกแก้วใจดีนะครับ รุ่นลายครามนะครับผม อ่ะ ว่าหันเป็นการทดสอบวอร์มนะครับผม เบิ่งสภาพหลังการวอร์มพี่น้อง <laughs> ถ้าแบกสอบเขาอยู่นี่ แบกผู้เดียวได้สอบเขานี่ พี่น้องเนี่ย แบกผู้เดียวนะครับ เลยเบิดแฮงติดเครื่องก่อน
เบิดแฮงแต่เมื่อคืนนี่ครับ
แต่ว่าติดได้แม่นบ่
ได้
แน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์
ครับ
ลาพี่ลาน้องครับซั่น
ครับผม บ่ได้เชียว
เบิดแฮงข้าวต้มพี่น้อง นี่คือนะครับ
มันเมื่อยแต่เมื่อคืนนี่ครับ
นายช่างใหญ่ นายช่างดอกแก้วน็อตเหลือ ซ่อมทุกอย่างที่ดีให้พังได้นะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผมพี่น้องนะครับ ลาพี่ลาน้องครับ FC ลาพี่ลาน้องเด้อ สวัสดีครับ เจริญสุขครับผม